โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นร้านเคบับกันเลยนะคะ อุ๊ย ลืมแนะนำตัวเลย เราชื่อว่า Baimon นะคะ ในช่อง BIAMON นะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นคนเดียวนะ เข้าไปเล่นกันเลยค่ะ โอเค ซึ่งเราก็เข้ามาในตัวแมปแล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องรอสักพักนะ วันนี้เรามาเล่นคนเดียว เราเล่นแบบเรื่องราวนะคะ คือวันเดียวจบเลย ว่าเราขี้เกียจเล่นแล้ว ก็โดนผี jump scare ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะกำลังเข้าไปนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยดีกว่า พยายามอย่ากดวิ่งบ่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลอดตรงนี้ หลอดตรงนี้ ที่มันจะค่อยๆหมดนะ โอเค โอเค ตอนนี้ เดี๋ยวเราเปิดเตาปิ้งย่างก่อนนะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะมาทำเนื้อกันก่อนเลยนะ อย่างแรก ทำเนื้อก่อนเลยจ้า นี่ โอเค ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เปิดร้านเลยค่ะ คือเราจะมาเล่นร้านที่แบบว่า อันนี้จะมีให้อ่านกฎด้วยนะ แต่เราขี้เกียจอ่าน เพราะเราเล่นเป็นแล้วทุกอย่าง เพลงนี้มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เดี๋ยวอย่างแรกเราก็จะรอลูกค้ามาเลยนะคะ โอเค ลูกค้าเดินมาแล้ว เขาบอกว่าขอสมัคร 1 ชิ้น ลูกค้าบอกว่าเงียบมากในคืนนี้ เราลูกก็ราคาเท่ากับอันนี้นะ เดี๋ยวเราดูกล้องก่อน โอเค ไม่มีอะไรเนาะ งั้นก็ทำอาหาร ทำเคบับให้ลูกค้าปกติเลยค่ะ แล้ว โอเค ใครสนใจมาเล่นกับเราขอชื่อด้วยนะ เพราะว่าพอดีไม่มีเพื่อนเล่น ก็เลยต้องทำใจมาเล่นคนเดียว แล้วเราก็จะมากริ้งเลย นี่ให้ละ คือถ้ามีตัวนี้ขึ้นมาแสดงว่าเราทำผิด เย่ เราไม่ผิด ใช่ไหม โอเค เราทำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราลูกค้าคนต่อไปกันเลยค่ะ ใครวะเนี่ย ฮะ เอ้า อีนี่ เนี่ยลูกค้ามาแล้ว แล้วเขาบอกว่าเขาทำงานในโรงงานน้ำมัน อันนี้ถือว่าให้ลูกค้าได้ไหมเนี่ย ดูดิ ดูสภาพลูกค้าดิ โอ้โห ไหนลองดูสิ คือสภาพลูกค้าเหมือนคนปกตินะ ควรให้ผ่านดีไหมอ่ะ งั้นให้ผ่านก็ได้ ลูกค้าคนนี้งั้นเราจะทำเคบับให้นะคะ ว่าคนก็ปกติดีแหละ มั้ง ก็จะเอาให้ลูกค้าเลยนะ มาดูกันว่าผู้ตรวจสอบจะขึ้นไหม กลัวมากเลยนะ เฮ้ย เย่เราทำผ่านแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้ 01:24 นั่นมีรถผ่าน เอ้ย คุณลูกค้าของเราหรือเปล่า ใช่ เป็นคุณลูกค้าของเรา เอ๊ะดูจากสภาพแล้วเหมือนคุณลูกค้าเสื้อขาดๆยังไงไม่รู้นะ เสื้อขาดๆเหมือนคนเมื่อกี้เลยนะคะเนี่ยคุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ ผ่านนี่นาผ่าน ทำให้ลูกค้าเลยก็ได้ค่ะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยเจอผีเท่าไหร่นะ โอเคทำเสร็จแล้วแล้วก็ให้คุณลูกค้าเลยค่ะ ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจออะไรผิดปกติเลย อุ้ย ตัวอะไรวะ
ปิ๊บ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 อร่อยจนเปรี้ยวแสงปิ๊บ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 อร่อยจนเปรี้ยวแสงหอมบลูเบอรี่หีบลูเบอรี่หอม
เฮ้ย เฮ้ย อย่า ไม่เอา ไม่เอา เอ้ย มาเต้นอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้ ไม่กล้าเลย สีหายละ คุณเอ๋ยไอคน หาเพาะ คือ เราไม่กล้าไปแล้วค่ะทุกคน งั้นเราขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จะเอจะเองฮ่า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 เอาไม่จำสแกร์ล่ะ
ปิ๊บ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 อร่อยจนเปรี้ยวแรงแซงปิ๊บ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 อร่อยจนเปรี้ยวแรงแซงหอมบลูเบอร์รี่ฮีบลูเบอร์รี่หอมบลูเบอร์รี่ฮี